ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทาน แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปข้ามไปเกาะขามกันค่ะ ไป ยกล้อ ยกล้อที <laughs> ไปกัน ปึ๊บ เอาจริงๆนะบริเวณเกาะเนี่ยคือเราเช่าจักรยานปั่นก็ได้นะคะกลางวันถ้าแบบ เราไม่มีอะไรทำอ่ะเนาะคือบางช่วงอ่ะมันก็ร่มรื่นนะคะ ช่วงที่แบบเป็นสวนยางอะไรอย่างเงี้ย คือมันปั่นจักรยานเล่นได้อยู่ โซนนี้เขาก็จะแบบปลูกสวนต้นยางกันนะคะ ก็จะแบบเวลาขี่ผ่านก็จะร่มรื่นนิดนึงไม่ร้อน นี่เลย แล้วตอนนี้เราก็แวะมารับประทานอาหาร ก่อนกันนะคะ ก่อนที่จะข้ามไปเกาะหมาก นี่น่าทานมาก เอ้ยก่อนที่จะข้ามไปเกาะขาม นี่เลยค่ะน่าทานมาก โอเค เดี๋ยวทานเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนข้ามไปเกาะขามกันค่ะ ขอตัวรับประทานก่อนนะคะ เราตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะหมากรีสอร์ทนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อเรือทางนี้นะคะ ข้ามไปเกาะขาม เดี๋ยวลองเข้าไปถามก่อน แล้วตอนนี้เราก็ได้ตั๋วข้ามไปเกาะขามเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะเสียค่าขึ้นเกาะคนละ 200 บาท แล้วก็ค่าเรืออีกคนละ100นะคะ แต่ตั๋วนี้สามารถไปแลกเครื่องดื่มได้1อย่างบนเกาะนะคะ นี่เลย ไปข้ามไปกัน นี่นะคะ แต่พี่เขาจะพาเราไปเกาะขาม น้ำฝั่งนี้ใสนะ ใสแบบเห็นเป็นสีเขียวเลย ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวหนูไปตัดเอง <laughs> ลึกอยู่เด้อ <laughs> พี่เขาลากเรือมา เดี๋ยวเราขึ้นเรือลำนี้ไปเกาะขามกัน ถ้าขาไปเราก็ไปได้เลยนะ เดี๋ยวขากลับมันจะมีรอบบ่าย 3แล้วก็4:30ไปขึ้นมา ขึ้นค่ะ ไป เราไปเกาะขามกัน
ถ้าอยากให้ตกก็ตกเสร็จแล้วก็ซาซิมิในเรือเลยครับ
<laughs>
ค่าเช่าเรือพวกนี้ก็ประมาณเท่าไหร่
นี่นะคะทุกคนฝั่งเนี้ยน้ำจะใสมากๆเลยค่ะ จะออกแบบเห็นเป็นสีฟ้าพอฝั่งที่เราพักนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะขามแล้วค่ะ อันนี้เหมือนน้ำขึ้นไหมคะ
ตอนนี้เริ่มลงแล้วครับ
รอ
ขึ้นสุดเมื่อตอนเที่ยง
อ๋อ ก็รอขึ้นตรงนี้ได้เลยใช่ไหมตอนกลับโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เที่ยวของเมื่อเลยจ้ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะขามค่ะ เดี๋ยวเอาตั๋วขึ้นไปให้เขาก่อนนะคะ
นี่ใคร
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะขามเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาตั๋วขึ้นไปให้ด้านบนก่อน
แรงน้ำได้
ไว้ให้ว่า ตั๋วอีกครึ่งนึงแลกเครื่องดื่มได้นะคะหนึ่งใบหนึ่งกระป๋องค่ะ
โอเค
อ่า
นี่นะตั๋วอีกครึ่งหนึ่งก็แลกเครื่องดื่มได้ ทุกคนคะบนเกาะก็จะสงบมากแล้วดูดิน้ำเป็นแบบ สีฟ้าสีเขียวเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาที่ร่มๆนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยเดินถ่ายรูปทีหลัง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเกาะขามนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือน เกาะเล็กๆอะค่ะทุกคน ก็คือเราจะเดินถ่ายรูปหรือว่าเล่นน้ำได้โซนบริเวณรอบหน้านี้เลยนะคะ พอก็จะมีแบบเหมือนเป็นช่วงหาดส่วนตัวเขาก็มีค่ะ คือเราเข้าไปไม่ได้นะ เราไม่แน่ใจว่าเขาเปิดเป็นที่พักหรือเปล่านะคะ ตรงจุดนั้นเลย นี่เพื่อนๆดูน้ำแบบใสมาก แล้วหินดำๆที่เราเห็นนี่ก็คือ เหมือนเป็นภูเขาหินภูเขาไฟนะคะ ที่เกิดการปะทุเมื่อหลายพันปีก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะคะ ไปตากล้องพาไปถ่ายรูปหน่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมทะเลแหวกของเกาะขามนะคะ ไปกันค่ะ เราต้องฝ่าด่านต้นไม้กัน มุมนี้นะคะทุกคนตรงเนี้ยที่เราเห็นด้านหลังเมนะเขาจะเป็นอะไรนะทะเลแหวกนะคะ ของเกาะขาม แต่ว่าช่วงเนี้ยเราจะเห็นน้อยหน่อยเพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะ ตอนเนี้ยเขาบอกว่าน้ำขึ้นระดับกลางๆใช่ไหมคะ ก็เลยจะทำให้เห็นทะเลแหวกน้อยเนาะแต่ถ้าใครอยากมาแบบเห็นทะเลแหวกเยอะๆนะคะ แนะนำให้มาช่วงเดือนมีนาเมษาเนาะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนจัดๆเนี่ยน้ำทะเลเขาจะลงเยอะนะคะ เลยจะทำให้เห็นทะเลแหวกเยอะกว่า แต่เราก็สามารถเดินไปได้นะคะ ตรงนี้ เนี่ยเราเดินไปได้ไกลเหมือนกันนะแล้วเหมือนแบบว่าเราอยู่กลางทะเลได้เลยอะ แล้ว ที่เกาะขามนี่นะคะ คือเขาจะเห็นเป็นหินสีดำๆแบบนี้นะคะ อันเนี้ยเขาก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะคะ ที่มันเกิดการปะทุมาหลายพันปีก่อนเนาะ มุมพวกเนี้ยถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะคะ ดูดิ คือใส่ชุดสีอะไรมาถ่ายแบบโขดหินสีดำเนี่ยก็คือปังมากพอน้ำทะเลก็สีฟ้าหินสีดำโห สวยมากค่ะทุกคน เขามีหลายมุมเลยนะโขดหินสีดำๆอย่างเงี้ย นี่เลยเห็นไหม แล้วแถวบริเวณรอบๆเกาะนี่ก็คือเราสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ จะดำน้ำว่ายน้ำแบบดูแบบเล่นน้ำอย่างเงี้ยค่ะได้ น้ำมันใสมาก แต่เมื่อหลายปีก่อนที่เรามา มันจะมีแบบปลาว่ายเยอะมากเลยอะแต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมอื่นๆของบริเวณเกาะขามกันค่ะ ทุกคนคะส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งด้านมุมสะพานยาวๆนี้นะคะ เราก็สามารถเดินแบบไปถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ถ้าช่วงเย็นหน่อยรอแบบแดดร่มๆอ่ะจะถ่ายรูปสวยกว่า ฝั่งนี้เขาก็คือจะเล่นน้ำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีบริเวณชายหาดให้เราเดิน นี่เลย มีปูที่โขดหินด้วย แล้วมุมบริเวณใต้ต้นไม้นี่ก็เล่นน้ำแบบร่มๆได้เนาะ อันนี้น้ำก็เริ่มลงแล้วนะคะ จากตอนแรกที่เรามาแล้ว ถ้าใครแบบพาเด็กๆมาก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะ มุมเนี่ยมันร่มดีเพราะว่าเขาจะมีต้นหูฟางต้นใหญ่แบบคอยให้ร่มเงาเรา ทุกคนแล้วบริเวณนี้นะคะเขาเหมือนแบบเหมือนตอนแรกเขาจะก่อสร้างพวกรีสอร์ทหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็หยุดการก่อสร้างไปอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ที่เราขึ้นมาบนเกาะนี้ก็คือได้แค่เดินได้บริเวณรอบหน้าๆอย่างนี้เลย ตรงจุดก่อสร้างนี่คือห้ามเข้าไปนะคะ แข็งแรงจ้ะแข็งแรงเดี๋ยวค่อยดูนะ อ่ะแข็งมา <laughs> ทุกคนตอนนี้เมย์ก็มาอยู่ตรงบริเวณสะพานยาวนี้นะคะ ถ้าแดดไม่ร้อนน่ะถ่ายรูปน่าจะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้เรือก็กำลังมารับเรากลับนะคะ 4:30พอดี อันนี้เราก็ขึ้นจากเรือเรียบร้อยนะคะทุกคน หาดตรงโซนฝั่งนี้กว้างมากอะ เดินเลาะเล่นไปได้เรื่อยๆเลยอะเนาะ
เดินจริงจังก็ได้
อ๋อเดินเล่นไม่ได้ใช่ปะเดินเล่นก็ได้จริงจังก็ได้เหรอ
เดินล้อ มันจะเดินล้อเล่นทำไมล่ะ
เหรอ
เดินจริงๆไปเลย
เหรอ ตลกอ่ะ แต่ตากล้องเราจะโดนแล้วนะ
อาจจะมีราชาเจ็บขา
<laughs> ไปเราจะไปไหนคะ
ตกหมึก มีตกทันหนอน
<laughs> กลับที่พักนะคะตกหมึก ไปตกหมึกกัน ฟิว
เอากระเป๋ามา
ได้เลย ฮึบอ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นนะคะเราขี่มาถึงที่พักเราละ ดูสิ ว้าวตอนนี้สวยจังเลย เดี๋ยวเรา จะไม่รู้เขาเอาเบ็ดมาให้เรายังนะคะเราจะ ออกมานั่งตกหมึกกัน ไปตอนนี้ขอตัวเข้าห้องก่อน นี่นะคะทุกคนเมื่อเช้า <laughs> เราก็ได้ทำการเปลี่ยนห้องเรียบร้อย เพราะว่าห้องเราอะเครื่องทำน้ำอุ่นอะ มันเสียใช่ไหม เราก็เลยขอย้ายมาตรงนี้ค่ะ นี่ทุกคน ตรงนี้ก็คือแบบเงียบสงบส่วนตัวดี ยิ่งตอนช่วงเช้าหรือแบบกลางวันนะคะ เราก็นอนเปลได้ทั้งวันเลยเพราะว่า เขาจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะก็คือจะแบบร่มรื่นมาก นี่นะคะเราได้เบ็ดมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองตกหน้าที่พักก่อนนะแต่พี่เขาบอกแล้วนะคะว่า คือคลื่นมันแรง ก็อาจจะตกไม่ได้หรอกเนาะมันจริงๆมันต้องน้ำนิ่งกว่านี้ใช่ป่ะ
ไม่ได้
ก็ลองดู
จะได้ใครจะไปรู้
<laughs> ไป ตอนนี้ตากล้องเราก็ลงไปตกหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปสักไกลเชียว ดูพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินสวยมาก ทุกคนคะ ตรงนั้นมันเป็นบริเวณที่พักเราใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาเดินไปอีกฝั่งนึงกันค่ะ ข้างๆกันเลย ริมหาดฝั่งนี้นะคะ ไปหาที่ถ่ายรูปกัน ว่าจะมีที่สวยๆไว้ให้เราถ่ายรูปพรุ่งนี้กันไหม เดี๋ยวพาไปสำรวจกันค่ะ โอ้ยบริเวณนี้เขาก็มีบ้านพักนะคะ สวยอ่ะ นี่นะคะ เฮ้ยมุมถ่ายรูปมีนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพามาเดินมาถ่ายรูปกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราเดินไปตรงโขดหินนั่น เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะแบบมีมุมถ่ายรูปเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็จะลื่นนิดนึงนะคะ เพราะดูดิ เหมือนแบบว่าน้ำมันขึ้นค่ะ แล้วลงก็จะเป็นตะไคร่นิดนึง อย่างนี้เลย ก็คือเดินถ่ายก็ระวังนิดนึง แต่มุมเนี้ยเมย์ว่าสวยนะ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตก แล้วก็คือถ่ายรูปออกมา ปังแน่นอน แต่ว่าวันนี้เราไม่ไหวแล้วหมดแรง ขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะ มื้อเย็นของเราก็ สั่งของทางที่พักมารับประทานนะคะ นี่ทานหน้าห้องแบบนี้เลย ส่วนหมึกก็ตกไม่ได้ค่ะ
ทำว่าคือแดกเองเหอะ
<laughs> ขอตัวไปรับประทานกันนะคะ แล้วก็จบทริปเที่ยวเกาะหมากวันที่2ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเกาะขามเป็นยังไงบ้างคะ สวยสมคำล่ำลือไหม แต่เมย์ชอบมากเลยนะ เมย์ว่าแบบมันสงบร่มรื่นแล้วก็แบบน้ำใสอ่ะ ประทับใจมาก ยังไงก็ฝากคลิปวันที่3ที่เกาะหมากของเราด้วยนะคะ ว่าทริปต่อไป เราจะไปตะลอนทัวร์ที่ไหนกันรอบเกาะหมากเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องบันทึกของช่างของเมย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ